โรงเรียนภูทอกวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ สองสามหก หมู่ สาม ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ ปัจจุบันโรงเรียนภูทอกวิทยา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสี่ คน โรงเรียนภูทอกวิทยา มุ่งจัดการศึกษาโดยมีพันธกิจคือส่งเสริมให้นักเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาค พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศด้านวิชาการ พัฒนาผู้เรียนให้มีพลานามัยที่สมบูรณ์ปลอดจากสารเสพติด และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างเป็นสุข ส่งเสริมผู้เรียนแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ใช้เทคโนโลยีสื่อการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนครูผลิตและใช้สื่อนวัตกรรมจัดการศึกษา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญพัฒนาบรรยากาศสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มาตรฐานการศึกษา ห้องสมุดโรงเรียนภูทอกวิทยา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเอเชียอาชิกาวา ห้องสมุดโรงเรียนภูทอกวิทยา มีวิสัยทัศน์คือ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนศึกษาค้นคว้ามุ่งเน้นให้นักเรียนใฝ่รู้ ใฝ่เรียน มีโลกทัศน์ที่กว้างไกล มีนิสัยรักการอ่าน รู้จักการสืบค้นเทคโนโลยี โดยการนำของนายวิไลศักดิ์อยู่พงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนภูทอกวิทยา มีนางสาวดาริกาสลัดกลาง เป็นหัวหน้างานห้องสมุด และมีนางสาวณธิดาสุมสา เป็นเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุด โรงเรียนภูทอกวิทยา ได้นำมาตรการดำเนินงานห้องสมุดโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมาใช้ ในการบริหารงานห้องสมุดคือ หมวดที่หนึ่ง มาตรฐานด้านการบริหาร ห้องสมุดโรงเรียนภูทอกวิทยา มีพันธกิจเพื่อพัฒนาระบบการให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการศึกษาตลอดชีวิต ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพพัฒนาทรัพยากรสารสนเทศของห้องสมุด ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ให้บริการ และจัดหาหนังสือ และสื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาค้นคว้า ภายใต้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ผ่านวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ P Planning ร่วมกันวางแผนเพื่อกำหนดในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี D Doing ลงมือปฏิบัติ จัดกิจกรรมตามแผนงาน โครงการที่กำหนดไว้ C Checking ประเมินผลการจัดกิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมพัฒนาห้องสมุด กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด ประเมินความพอใจ และรวบรวมผลงานความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมห้องสมุด A Action นำผลสะท้อนที่เกิดจากการปฏิบัติงาน มาปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานให้ดียิ่งขึ้น โรงเรียนภูทอกวิทยา มีการบริหารแผนงานโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และโครงการพัฒนาห้องสมุด ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายอย่างชัดเจน โดยการกำหนดโครงการ ลงในแผนการดำเนินงานประจำปีของโรงเรียน มีการรายงานโครงการ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ และคู่มือการพัฒนาห้องสมุดโรงเรียน โดยยึดมาตรฐานการดำเนินงานของสพท.มาใช้ในการบริหารงานห้องสมุด หมวดที่สอง มาตรฐานด้านครู ห้องสมุดโรงเรียนภูทอกวิทยา มีเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์และครูผู้สอนปฏิบัติหน้าที่ร่วมกัน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างต่อเนื่อง คณะครูทุกกลุ่มสาระ มีการพัฒนางานในรูปแบบ พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ร่วมกัน มีการวางแผนการดำเนินงาน ประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรม เพื่อให้การดำเนินงานนั้นบรรลุตามวัตถุประสงค์ เช่น กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ กิจกรรมพัฒนาห้องสมุด คณะครูได้สร้างแผนการสอน และเอกสารประกอบหลักสูตรที่ส่งเสริมการอ่าน เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการอ่านในรายวิชานั้น มีการบูรณาการการอ่านเข้ากับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพราะการอ่านคือหัวใจสำคัญของทุกวิชา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางสาววัชรีพรแสงจันทร์ นางสาวณัฐธิดาสุมสา และนางสาวสโรชานินสไล ได้รับรางวัลครูยอดนักอ่าน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย และทางโรงเรียนภูทอกวิทยา มีการประกาศเกียรติคุณให้กับครู และบุคลากรที่ส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน มีการมอบเกียรติบัตรให้คณะครูทุกคนในโรงเรียน หมวดที่สาม มาตรฐานด้านนักเรียน จากการดำเนินงานภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนทุกคนในโรงเรียนภูทอกวิทยา เป็นสมาชิกห้องสมุด และมีบัตรสมาชิก เพื่อใช้แสดงตนเมื่อเข้ารับบริการห้องสมุด นักเรียนมีสถิติการเข้าใช้งานห้องสมุดเพิ่มขึ้น มีการยืมหนังสือเพิ่มขึ้น มีการใช้งานระบบออนไลน์เพื่อสืบค้นข้อมูล นักเรียนอ่านหนังสือเรียน หนังสือนอกเวลาเพิ่มขึ้น นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สามารถเลือกอ่านหนังสือ สื่อที่สนใจ และสื่อสารเรื่องที่อ่านให้ผู้อื่นเข้าใจ โดยการพูด เขียน แสดงความคิดเห็น วิเคราะห์ สังเคราะห์ สร้างสรรค์ ประเมินค่า และนำข้อคิดไปประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหา ผ่านโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยให้นักเรียนเลือกอ่านหนังสือตามความสนใจสัปดาห์ละหนึ่งเล่ม แล้วบันทึกลงในสมุดรักการอ่าน ซึ่งการดำเนินงานโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของโรงเรียนภูทอกวิทยา มีวิธีการดำเนินการ โดยแบ่งเป็นสามกลยุทธ์ คือกลยุทธ์ที่หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาทักษะภาษาไทย เพื่อการสร้างนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ กลยุทธ์ที่สอง ส่งเสริมและพัฒนาห้องสมุดมีชีวิต สื่อการอ่าน กิจกรรมวิจัยและนวัตกรรมการอ่าน กลยุทธ์ที่สาม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพครูบรรณารักษ์ ครูหรือบุคลากรที่ทำหน้าที่บรรณารักษ์ นักเรียนโรงเรียนภูทอกวิทยา ได้ใช้เวลาว่างมาศึกษาค้นคว้าในห้องสมุดของโรงเรียน นักเรียนสามารถยืมหนังสือจากห้องสมุดไปอ่านที่บ้านได้ จากการดำเนินโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ทำให้นักเรียนรู้จักศึกษาค้นคว้า รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความใฝ่รู้ ใฝ่เรียน รักการอ่านหนังสือ และเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้นักเรียน เมื่อนักเรียนอ่านหนังสือ จะทำให้นักเรียนได้ฝึกการคิด การเขียน การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การประเมินค่า และนำข้อคิดไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต โรงเรียนภูทอกวิทยา ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมทักษะด้านการอ่าน การเขียน การแสดงออกผ่านกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด โดยจัดกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดในช่วงเดือนมิถุนายน ถึงเดือนกรกฎาคม เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างเช่น การแข่งขันกิจกรรมการอ่านดีอ่านดัง การอ่านออกเสียง การแข่งขันวาดภาพห้องสมุดในฝัน การประกวดภาพถ่ายห้องสมุดของฉัน หมวดที่สี่ มาตรฐานด้านทรัพยากรสารสนเทศ ห้องสมุดโรงเรียนภูทอกวิทยา เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ หยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ห้องสมุดโรงเรียนภูทอกวิทยา มีทรัพยากรสารสนเทศ ประเภทวัสดุตีพิมพ์ และทรัพยากรสารสนเทศ ประเภทวัสดุไม่ตีพิมพ์ มีหนังสือหลายประเภท เช่น หนังสือพระราชนิพนธ์ หนังสือเฉลิมพระเกียรติ หนังสืออ้างอิง วารสาร นิตยสาร พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เอกสารหลักสูตรสำหรับครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ห้องสมุด มีวัสดุ สื่อประกอบการเรียนรู้ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในปริมาณที่เหมาะสม และสอดคล้องกับหลักสูตร และความต้องการของผู้รับบริการ เช่น ชุดเกม ชุดฝึกทักษะ วิดีทัศน์ ส่วนการแบ่งหมวดหมู่หนังสือ ห้องสมุดโรงเรียนภูทอกวิทยา ได้แบ่งหมวดหมู่หนังสือตามระบบดิวอี้ และได้นำระบบการยืมคืนหนังสือของสพฐ.มาใช้ในการบริการนักเรียนที่เข้าใช้บริการ มีระบบยืมคืนหนังสือที่มีคุณภาพ หมวดที่ ห้า มาตรฐานด้านอาคารสถานที่ และวัสดุครุภัณฑ์ ห้องสมุดโรงเรียนภูทอกวิทยา จัดรูปแบบห้องสมุดมีชีวิต ตามมาตรฐานห้องสมุดโรงเรียนของสพฐ.มีการจัดเป็นมุมต่างๆ เพื่อสะดวกในการค้นคว้าความรู้ เช่น มุมเกม มุมหนังสืออ่านนอกเวลา มุมหนังสือเรียน มุมสืบค้นออนไลน์ มุมเฉลิมพระเกียรติ มุมสารานุกรม ห้องสมุดโรงเรียนภูทอกวิทยา มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ เพราะนอกจากใช้เป็นห้องสืบค้นข้อมูลแล้ว ยังใช้ห้องสมุดเป็นห้องเรียน เพราะห้องสมุดของโรงเรียน เป็นห้องที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน มีระบบไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตที่มีความเสถียร มีคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูล มีเครื่องพิมพ์ไว้คอยบริการนักเรียน มีหนังสือมากมายให้นักเรียนสืบค้นข้อมูล บรรยากาศภายในห้องสมุดสะอาด อากาศถ่ายเทได้สะดวก ภายในห้องสมุดมีโทรทัศน์ที่เป็นสื่อเพื่อนำเสนอความรู้ให้แก่นักเรียนที่มาใช้บริการ โรงเรียนภูทอกวิทยา มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อพัฒนาทักษะทางภาษา ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาห้องสมุดมีชีวิต จากหน่วยงานที่ใกล้เคียง เช่น โรงเรียนบ้านนาคำแคน โรงเรียนบ้านนาแสง โรงเรียนกัลยาณิวัฒนา โรงเรียนบ้านนาต้อง โรงเรียนบ้านทุ่งทรายจก โรงเรียนบ้านคำภู ห้องสมุดโรงเรียนภูทอกวิทยา ได้รับการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานจากท่านผู้อำนวยการวิไลศักดิ์อยู่พงษ์และท่านรองผู้อำนวยการดาริกาสลัดกลางอยู่เสมอ เพื่อเป็นการแนะนำ วางแผน หาแนวทางที่จะพัฒนาห้องสมุด ให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนศึกษาค้นคว้า มุ่งเน้นให้นักเรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีโลกทัศน์ที่กว้างไกล มีนิสัยรักการอ่าน รู้จักการสืบค้นเทคโนโลยี เป็นห้องสมุดที่มีคุณภาพต่อไป